ใคร นี่เรื่องกรรมมันเป็นเรื่องเข้าใจยาก คนที่จะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งนะมีแต่พระพุทธเจ้านะ มันเป็นเรื่องอจินไตยชนิดหนึ่ง ว่าใครดีใครไม่ดีเราดูที่ตัวเราเอง ถ้าเราดีพอไปเกลียดมัน เราไม่มีหน้าที่ไปตัดสินใคร เดี๋ยวกรรมตัดสินเอง แต่กรรมมันไม่ใช่ มีเงื่อนไขเดียวว่าทำแล้วจะต้องรับทันที อย่างคนชั่วบางคนนะ มันไม่ได้ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เคยทำความดีมา กุศล วิบากยังให้ผลอยู่ แล้วตอนนี้ทำชั่ว รู้สึกทำไมคนชั่วมันไม่ได้รับผล มันยังไม่ถึงเวลานะ ถึงเวลาแล้วมันก็จะเห็นผลเองอะ